มีการเจอกันของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะผู้นำอาเซียน มีอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานอาเซียน มีการพบกันระหว่างอันวาและทักษิณชินวัตรรวมทั้งมินอองไลน์ถ้าพี่น้องจำได้ก่อนที่อันวาจะเดินทางมาเมืองไทย ประธานาธิบดีของจีนเนี่ยเดินทางไปมาเลเซียก่อนใช่ไม่ใช่ แล้วเขาก็เดินทางไปยังผู้นำต่างประเทศหลายประเทศยกเว้นมาเมืองไทย เพราะเมืองไทยสีจิ้นผิงไม่รู้ว่าต้องมาเจรจากับแพทองธารหรือมาคุยกับทักษิณชินวัตรดี แต่เมืองไทยเขาไม่รู้เมืองไทยเขาไม่รู้ว่านายกรัฐมนตรีเมืองไทย ชื่อทักษิณชินวัตรหรือชื่อแพทองธารกันแน่ เขาก็เลยบอกอยากกระนั้นเลย ไม่ต้องมาก็แล้วกัน ไปมาเลเซีย มันกลายเป็นอันวานายกรัฐมนตรีมาเลเซียทำหน้าที่เป็นผงซักฟอกคือฟอกขาวให้บุคคลสองคนที่รู้สึกว่ามีมลทินทางการเมือง คนหนึ่งคือทักษิณชินวัตรทำไมไม่ไปพบแพทองธาร ไม่คุยกับแพทองธารให้เป็นทางการกรณีพม่าล่ะทำไมต้องไปยกพื้นที่เรื่องพม่า ดังนั้นการเจรจาเมื่อวานเกิดขึ้นในทางหนึ่งมันเหมือนว่ามันเป็นการเมืองซ้อนการเมืองทำเหมือนเป็นภาพปิดว่ามีการเจรจาลับกันแต่ปิดเหมือนเปิดเปิดเหมือนปิดคืออยากให้เห็นภาพ อยากให้ประชาคมโลกเขาเห็นภาพว่ามาเจรจามาพูดคุยกันที่เมืองไทย คนที่ได้ประโยชน์จากการพูดคุยเมื่อวานภาพที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็คือทักษิณชินวัตรคือภาพของทักษิณที่ถูกสถาปนาว่าเป็นผู้นำของอาเซียน เดินข้ามการเมืองภายในประเทศไปแล้ว พูดง่ายๆ คือสถาปนาอำนาจตัวเองว่ามีความรู้ความสามารถเกินระดับประเทศไปแล้ว ไปเจรจาระหว่างประเทศไปแล้ว ทั้งที่ไม่มีบทบาทนั้นเลย ผมก็แปลกใจ พออันวาอิบราฮิมมาพบแพทองธารในฐานะนายกรัฐมนตรีก็มันก็ต้องพบอยู่แล้วในฐานะผู้นำประเทศเนี่ยพบเป็นพิธีการบอกว่าหารือเรื่องความมั่นคง ระหว่าง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็พบกันพอเป็นพิธี แต่เวลาหารือกับนายกรัฐมนตรีไทยพูดเรื่อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่เวลาพูดถึงพม่าทำไมไม่คุยกับแพทองธารล่ะทำไมต้องไปคุยแทนกับทักษิณชินวัตรดังนั้นเนี่ยทักษิณถูกสถาปนาโดยการเมือง หรือไม่เขาก็อาจใช้ผลประโยชน์ส่วนตัวทำให้เกิดประเทศใกล้เคียงเนี่ยสถาปนาอำนาจตัวเองขึ้นมาให้เหนือการเมืองภายในประเทศหรือเปล่า มันเป็นเวทีเหมือนฟอกขาวของบุคคลสองคนโดยเฉพาะยิ่งฟอกขาวให้กับทักษิณชินวัตร